ตอนนี้อยู่ที่บูธของ Farizon นะครับในเครือของ
อ่าครับ
Geely ซึ่งแยกบูธมาเลยนะ
ใช่ครับก็
อ่า ครับ
ก็อยู่ภายอ่าภายใต้บริษัทอ่าคิงเจนจำกัดมหาชน
อืมครับ
ครับเป็นผู้นำเข้ามาจัดจำหน่าย แต่ก่อนก่อนหน้านั้นก็คือจะมีอยู่แค่สองสามรุ่นแล้วกัน
ก็
ก็คือมีจะมีรุ่นที่เป็นตัวรถตู้ที่เป็นตัวอ่า passenger นะครับแล้วก็หนึ่งเป็นรถตู้ที่เป็น cargo สำหรับขนของสองก็เป็นตัวรถพยาบาลหรือรถ ambulance แต่วันนี้เรามีเปิดตัวอีกสองรุ่น
ครับ
อ่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นแล้วกันเรียกว่าหนึ่งรุ่นแล้วกันแต่ว่าเป็นสองรุ่นย่อยก็คือตัว เอ็ม พี วี ที่เราเห็นเป็นตัว เอ็ม พี วี เจ็ดที่นั่งตัวนี้จะเป็นรุ่นอ่าตัว เอ็ม พี วี Luxury นะครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวที่เป็นตัว
ครับ
เอ็ม พี วี Standard ตัวนี้ครับก็จะเป็นตัว เอ็ม พี วี เจ็ดที่นั่งนะครับตัว
ครับ
Standard ก็จุดเด่นของตัวรถ Farizon ของเรานะครับตัวนี้ก็คืออ่า เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกัน ง่ายๆ จุดเด่นของเรานะครับ ปึ๊บ ที่จะเห็นว่า มันไม่มีเสาบีตัวนี้
อ๋อ
ทำให้รู้สึก การ นั่งหรือการโดยสารเนี่ยมันรู้สึกโล่งสบาย ก็คือเวลาขึ้นเนี่ยเราสามารถขึ้นแบบโดยไม่ติดตรงนี้นะครับนั่งแล้วก็ดูทัศนวิสัยด้านข้างด้านอะไรเวลาเปิดเนี่ยประตูเปิดได้กว้างเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้ใช่ครับ
นี่คือจุดเด่นของ เอ็ม พี วี เลย
ใช่ครับตัวเอ็มพีวี
ของรถรุ่นนี้
ของรถ Farizon ทุกรุ่นแม้แต่จะเป็นรุ่น cargo หรือว่ารุ่นที่เป็นตัว Passenger สำหรับวิ่งรับส่งพนักงานอะไรก็ตามจุดเด่นของ Farizon อ่าของแบรนด์เราก็คือตัวไม่ไม่มีเสาตัวนี้รวมถึงถ้าถ้าเป็นในส่วนของตัวที่เป็นรถอ่าผม ไปไปอ่ากล่าวถึงไอ้ตัวรถเชิงพาณิชย์นิดนึงก็คือตัวที่เป็นรถอ่า Passenger อ่าเราใส่เบาะที่นั่งได้ถึงสิบสูงสุดสิบสี่ที่นั่งนะครับตัวสิบสี่ที่นั่งเนี่ยเหมาะสำหรับอะไรก็คือเหมาะสำหรับอ่ารับส่งพนักงานใช้ในองค์กร ก็คือก็คือเป็นรถ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีที่นั่งใหญ่สุดในตลาดแล้วผมว่าถ้าเป็น อี วี นะครับตัวนี้ของ
อืมอืมครับ
Farizon นะครับส่วนเรามาดูตัวนี้ตัวนี้ถามว่ามีอะไรบ้างก็อย่างที่ผมบอกนะครับมุมมองทัศนวิสัยในการขึ้นลงนะครับหรือการนั่งสบายพื้นที่กว้างขวางนะครับตัวนี้
นี่คือรุ่น standard นะก็
รุ่น standard ครับ
ถือว่าสวยในระดับหนึ่งแล้วนะ
ก็สวยในระดับหนึ่งเดี๋ยวพอเปิดราคามาพี่อาจจะ ว้าวกว่านี้
ตอนที่ผมรีวิวอาจจะยังไม่ทราบราคานะครับเพราะว่าทางแบรนด์เนี่ยทางบูธเนี่ยจะเปิดตัวช่วงช่วงบ่ายๆ
ครับ ใช่ครับผม
อ่าตอนนี้ยังเช้าอยู่นะ
ใช่ครับ
แต่ว่ามาคุยช่วงนี้ผมจะสะดวกมากกว่า
ใช่ใช่ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวเสียงจะดังเดี๋ยวคนจะเยอะนะครับ
ใช่ครับผมตัวฟังก์ชันอย่างที่ผมบอกครับตัวจอที่เป็นจออ่าจอหน้าจอที่เป็น display ก็จะอยู่ที่เจ็ดนิ้วส่วนจอกลางจะอยู่ที่ สิบสองจุดสาม นะครับจุดเด่นก็คือการที่มีอุปกรณ์ระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะนะครับต่อ Apple CarPlay ได้ต่อ Android Auto ได้ทั้งหมด เบาะแถวสองก็จะเป็นตัว captain seat ก็คือปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้ปรับไฟฟ้าได้ เฉพาะแถวสอง
อ่าแล้วด้านหน้าล่ะครับ
ด้านหน้าเป็นแมนนวล
อ๋อเฉพาะแถวสองแถวเดียวเลย
ใช่ครับ
ในรุ่น standard นี้นะ
ใช่ครับ
อ่าครับเอาแล้วสีภายในครับ
สีภายในมีสีเดียวเลยเป็นสีสีน้ำตาลนี้เลยสีเบจนี้เลย
สีนี้เลย อ๋อ headroom ก็กำลังดี
ใช่เห็นความสูงของเราอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตร
นะฮะ
อ่าเกือบสองเมตรนะครับอ่า หนึ่งจุดเก้าแปด
หมายถึงความสูงตัวรถ
ใช่ครับความสูงตัวรถใช่ครับ
ความสูงตัวรถนะ คือถ้ามองจากภายนอกเนี่ยรู้สึกว่าความสูงไม่ได้สูงมากไม่ได้เป็นรถที่สูงมากแต่พอเปิดมาดูภายในเนี่ยรู้สึกว่า headroom เนี่ย
ใช่ครับ โล่ง ใช่ครับ
สูงพอสมควรมีความโปร่งพอสมควร
ใช่ครับ กำลังมอเตอร์เราอ่าอยู่ที่กำลังสูงสุดอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลวัตต์ถ้าเทียบเป็นแรงม้าก็สองร้อยกว่าแรงม้านะครับผมส่วนแบตเตอรี่ความจุเราอยู่ที่อ่า
ครับ
แปดสิบสองจุดแปดแปด กิโลวัตต์ อ่าต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเราวิ่งได้ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรส่วนตัวการชาร์จเนี่ยตัว A ตัว ดี ซี เนี่ยเรารองรับสูงสุดได้หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์
อืม
ส่วน เอ ซี เรารองรับได้สูงสุด สิบเอ็ด กิโลวัตต์ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ ระบบปรับไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัตินะครับผมตัวนี้ก็เรามีกล้องรอบคัน
อืมครับ
สามร้อยหกสิบ องศาแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะครับตัวนี้นะครับที่ชาร์จก็จะอยู่ด้านหน้าฝั่งขวา
อ๋อ ครับ
นะครับตัวนี้
อ่าอยู่มุมหน้ารถตรงนี้
ใช่ครับก็ง่ายต่อการเข้าชาร์จเราไม่ต้องถอยหลังเข้า
ครับ อ่า
เราเอาหน้าเสียบเข้าได้เลย
ครับ
นะครับตัวนี้
เอ่อท้ายเปิดได้ไหมครับ
เปิดได้เป็นไฟฟ้าครับประตูจะเป็นตัวไฟฟ้าทั้งประตูด้านข้างและประตูท้ายนะครับ
อ่ามีพื้นที่วางสัมภาระก็เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ครับ เยอะครับเยอะครับพื้นที่วางสัมภาระด้านหลังก็จะเป็นตัวแขวนรับน้ำหนัก
เบาะแถวที่สามมีฟังก์ชันอะไรบ้างครับ
เบาะแถววิสก็พับได้หกสิบ สี่สิบปกติทั่วไปแต่ว่าก็คือตัว
ครับ
legroom นะครับมันอาจจะกว้างนิดนึงตัวคนตัวที่เป็นร้อยประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบก็นั่งได้ไม่อึดอัดเพราะเบาะตัวนั้นเราดันมาแล้วเอนมาเกือบสุดละตัวแถวสองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรามีไฟให้ให้ทุกอ่าตัวตัวทุกแถวสองแถวหลังนะครับตัวไฟอ่านหนังสือรวมถึงตัวช่องแอร์
อ่า ครับ อ่า
ใช่ครับ
คือถ้าดูพื้นที่ของเบาะแต่ละแถวเนี่ยไม่มีแถวไหนที่รู้สึกอึดอัดเลย
ใช่ครับนั่งได้จริงเป็นเจ็ดที่นั่งที่นั่งได้จริง
ถือว่าระยะ ถือว่าระยะกำลังดีเลย
ใช่ครับ ใช่ครับระยะกำลังดี
นะครับ จากที่มองเห็นจากที่ดูเนี่ยนะครับ
ใช่ครับพับได้หกสิบ สี่สิบพับเรียบไปอย่างนี้ครับตัวนี้ นะครับพับก็จะพับได้ประมาณนี้ครับผมครับ
คือถ้าเดินทางกันสี่คนนี่วางของวางสัมภาระได้เต็มที่เลย
สบายครับ ใช่ครับผม
อ่ามีเซ็นเซอร์ปิดไหมครับ
อ่าไม่มีครับเป็นจะเป็นตัวที่เป็นตัวนี้แล้วก็กดจากด้านหน้า
ชอบทรงมากเลยนะครับ
ใช่ครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่กว้างแล้วก็ไซส์กำลังดีนั่งสบายตัวรถเราจะมีสองสีครับมีสีดำเมื่อสักครู่แล้วก็ตัวสีขาว
อ๋อ
นะครับตัวภายในเราจะเป็นสีเดียวก็คือเป็นสีน้ำตาลสีเบจนะครับ
ในรุ่น standard
อ่าใช่ครับในรุ่น standard
แล้วรุ่น Luxury เหรอฮะ
Luxury ก็ภายในก็จะเป็นตามตัวนี้ครับเดี๋ยวพามาดูตัวนี้
ก็มีสีนี้สีเดียวเหมือนกันโทนสีขาว
ใช่ครับ ใช่ครับตัวรถเป็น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 ไซส์เดียวกันแต่ว่าเป็นตัว Luxury ก็คือเราตกแต่งภายในอันนี้ตกแต่งมาจากโรงงานรวมถึงอ่าตัวแผงด้านข้างตัวหลังคาพวกนี้ครับแถวสองอย่างเมื่อกี้เป็น
อืม
captain seat ที่เป็นเบาะอีกแบบหนึ่งตัวนี้เป็นแบบเบาะ captain seat เหมือนกันแต่เป็นแบบเขาเรียกเบาะอ่าที่เป็น Luxury ก็จะมีตัวปรับอ่าเป่าลมทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านเบาะนั่งนะครับรวมถึงปรับไฟฟ้าขึ้นลงเลื่อนข้างหลังได้นะครับเบาะข้างหน้าเมื่อกี้ปรับ manual อันนี้ปรับ manual เหมือนกันแต่ว่าเราสามารถเป่าลมได้เบาะตัวนี้นะครับตัวนี้
อืม โอ้แผงข้างเท่มากเลยอะชอบแผงข้างมากเลย
ใช่ครับ
หรูมาก
สำหรับตัวนี้ครับก็อาจจะเป็นสำหรับรถผู้บริหารนั่งก็ได้ตัวนี้เรามีเป็นตัวอ่า cool box ก็คือคล้ายๆตู้เย็นตู้แช่น้ำแล้วกันก็สามารถเปิดเปิดปรับได้นะครับเดี๋ยวต้องสตาร์ทอีกทีรวมถึงไฟเพดานก็ปรับได้สามสีตัวตัวไฟเพดานส่วนตัวแอร์เราก็ทำรูปแบบของช่องแอร์
อ่า เอ่อเอ่อ
เป็นตัวปรับหมุนนะครับให้มันดู luxury มากขึ้น
ออปชันภายนอกครับมีอะไรที่พิเศษกว่ารุ่น standard บ้างครับ
ถ้าตัวภายนอกก็ออปชันก็ไม่ได้แตกต่างกันอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับตัวออปชันตัวรถ sizing เท่ากันออปชันเหมือนกัน
หลักๆคือต่างกันที่ภายในนี่แหละ
ภายในครับ
ใช่ไหมฮะอืมแล้วของออปชันตัวรถหรือว่าเรื่องของแบตเตอรี่มอเตอร์เหมือนกันสเปคเดียวกัน
ก็คือใช่ เหมือนกัน ใช่ครับ
อืมครับแหมอยากรู้ราคาเลยนะครับเดี๋ยวผมต้องมาอัปเดตอีกทีหนึ่งช่วงบ่ายนะ
ได้ครับยินดีครับผม
ครับเรื่องของการรับประกันเป็นยังไงบ้างครับ
การรับประกันตอนนี้ก็คือการรับประกันแบตเตอรี่เรารับประกันให้อ่าแปดปี ห้าแสนกิโลเมตรอย่างหนึ่งอย่างใดถึงก่อน
ครับแล้วเรื่องศูนย์บริการเนี่ยใช้ศูนย์บริการเดียวกับจีรี่ไหมครับ
อ่าแยกกันครับก็จะเป็นแบบอ่าเป็นศูนย์บริการของอ่า Farizon เลย
อ๋อแยกกันเลยเหรออ๋อ
ใช่ครับตัว Farizon เนี่ยเราเพิ่งเปิดตัวศูนย์บริการแห่งแรกอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์เพิ่งเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ยี่สิบหกนี้นะครับอ่าชื่ออ่า
ครับ
dealer ของเราก็คือ Farizon มาพรออโต้เทคออโต้เทคในปีนี้อ่าเราเรามีแผนที่จะขยายให้ครบอ่า หก แห่งณปีนี้นะครับ รวมถึงปีหน้าอีกประมาณสัก สิบ กว่าแห่ง
อืม
ก็คือเราจะเปิดให้ปีหน้าเราจะเปิดให้ครบ ยี่สิบ แห่งทั่วประเทศ
ครับ
ตอนนี้เราก็มีที่ที่เป็น partner กับเราครับ เตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว เหลือแค่การก่อสร้างโชว์รูมอะไรพวกนี้แค่นั้น
ครับ อืมอืม
แล้วก็ทยอยเปิด แต่ว่าระหว่างนี้ครับ ถ้าลูกค้าซื้อรถเราไปนะครับ เราร่วมมือกับเรา จับมือกับ Fit Auto
อ๋อหมายถึงว่าการ
เรื่อย
service ตั้งแต่ระยะแรกเลยระยะเริ่มต้นก็คือเข้าที่ฟิตได้เลย
ๆใช่ครับ สามารถเข้า Fit Auto ได้เลยครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ไม่ไม่มีผลกับเรื่องประกันนะ
ไม่มีครับ เราเราเซ็นจับมือเซ็น
อ๋อ อ๋อ
เอ็ม โอ ยู กันเรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้คือเพื่อความสะดวกของผู้ใช้
เพื่อความสะดวกของของของ end user
อย่างน้อยในช่วงแรกนะไม่ต้องยึดติดว่าจะต้องไปที่ศูนย์บริการเท่านั้น
ใช่ ใช่ เพราะว่าบางทีศูนย์ผมอาจจะขยายไปไม่ถึง จังหวัดที่มีผู้ใช้งานอยู่
อืม
แต่ว่าทาง
ครับ
Fit Auto เขามีสาขาอยู่ทั่วประเทศนะครับก็
อืมครับ
ก็สามารถเข้าที่ Fit Auto ได้เลย